บักมังกร มึงอยากมาเป็นลูกสะใภ้ของกูคักละวะติ อยากมาเป็นแห้งติ
ไหลมาหนีเจ
กูสิบอกสูเด้อ ว่ากูนี่รับบ่ได้ดอกลูกไผ่เป็นกระเทย
แมน
พี่น้องบ้านแดงน้อยก็บ่มีผู้ใดรับดอกแม่นบ่
รับอะไรวะ
เย้ยรับอยู่ติแม่
บ่มีผู้ใดเว้าน้ำจากหอยคนอีห่าเอ้ย
แต่กูนี่รับบ่ได้ลูกสะใภ้อัปปี ซุ่มกระเทยมีหยังดีคิดจังใดจังเอาซอน บักมังกรมึงแปลงลายเป็นกระเทยกูละนายเป็นผู้หญิงกูละนาย
แมลงกายพันธุ์
ตายแล้วเกิดกะยาพอแนวนี้กูบ่เอา
ไหลมาหนีโลเจ
ไปเก็บเอาเสื้อผ้าอย่ามาอยู่ให้กูเห็น ขีดเส้นตายกันเลยอีกระเทยผีบ้า อีวิปริต
ไหลมันหนีเนี่ยเถ่า
แม่ยาจานางขอร้อง
แม่ยาจ๋าต้องขอลองพะนะ
เถ่า มันเอิดเจ้าไม่ยาปะนะ
แม่ยาจานางขอร้อง
เอา
อย่าขับหนีตีไล
อย่ามาจับกูเสนียด
แต่เล็กตนอยู่ได้ละห้างจึงหนึ่งก็ได้
ของทำใจบ่ได้ เสียไกล อายผู้หักกัน เดโน นางบ่สวง พอสิได้แบ่งสรร ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอคติต่อกระเทยนอปาน นั้น
ผมเอากันมาโดนแล้วโปรดสงสารลูกบ้างแน
ฮะ
โดนแล้ว
่
เขาเอากันมาโดนแล้วพะนะมึงลูกเห็นเป็นเจ็บทุกอย่างบ่ฮะ
ขอรับผิดกับพ่อแม่ ลูกหักเขา ลืมบ่ได
คุณชาย
้ กะเทยนั้น ก็แม่นคน
ประโยคนี้มันต่ำใจกูแท้
คิดผิดก็คิดใหม่ได้เลยลูก
กระเทยนั่นจะเป็น
พ่อแม่เอ๋ย
กระเทยบางคนกับแม่นคนอยู่ บางคนก็คือแม่ข้ามผีนี่
พ่อครับแม่ครับ
วิษณุ
โดยเฉพาะอีสูทแดงๆใส่สูทจีน
ให้ผมกับอรชรอยู่น้ำกันซะเนาะครับแม่ ให้ผมได้เป็นผัวกับเมียกันซะเนาะครับแม่
วิษณุ มึงบังหนาแม่ มึงหักมันแห้งปานนั้นบ่ฮะ มึงหักมันแห้งปานนั้นบอกกระเทยน่ะ วิษณุลูก แม่เลี้ยงลูกมาพาลูกใหญ่ อบรมสั่งสอน ลูกคิดได้ซ้ำนี่ติลูกถ้าคิดผิดก็คิดใหม่คันลูกหลงทางแม่ก็บ่ว่าดอกลูก มึงสิมาให้น้ำเขาเฮ็ดหยังแม่มึงอยู่พี่
ผมหักเขาครับแม่
มึงมาอยากไอ้แม่ไอ้ให้บ้านให้เมืองเขาติแล้วกูจะเอาหนาไปไว้เฉย
ฮะจะว่าหยังกว่า
กูจะเอาหนาไปไว้เฉยลูกพ่อแม่กันเลย
หัวหาพองกี่บัน
เฮ้ยคนอย่าสมาปึกกระลืนกันแน่แต่นาเจ้าก็ตั้งข้ออยวนเดี๋ยวไม่ใช่กับมดทิพย์ ก็จะไปแขนไปไปก็โพ่เดียว
อีน้ำหวานน้ำขี้
เอ้ยยังมีกับมดทิพย์เป็นอย่างมดแตดแหละ
มึงเถียงกูอีตอบเอาเด้
ไอ้ตัวเป็นกันว่ากูเป็นกองตึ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 ง
หยุ ด ผู้ใดตีกลองให้มันบังหัน
ผัวกูนี่ละ
บางไหน
หัวเขาเทพ
กูสิหักขาตอนเบิดซุ่มนี่
ตีหาแม่มั้งตีปัญญาเป็นตาตีคือบ่ตี
บักมังกร มึงให้เฮ็ดหยังฮะ
ให้ซื้อเลย
มึงบีบน้ำตาเฮ็ดหยัง ต่อมึงสิให้ปานไหนกูก็บ่รู้ตัวนั่นดอก น้ำหนาจังมึงนั่นบ่ ขันหนามึงบ่แต่ง ผมมึงบ่ใส่วิกมึงสิเป็นแต่เบิ่งบ่อีอันนี้ฮะ
แม่งเขา
เบิ่งเนี่ย
แรงอยู่นะ
สู สูสูสูหนังหนาแต่ละคนนั่นมันบังได้บังไดฮะ เฝ้าเก็บเอาสิ่งเอาของของสูลงจากเฮือนของกูไป เอาคุณวิษณุมาสัวมาเอาไป
บ่แม่
มาเอาไปเดี๋ยวนี้
ผมจะอยู่นะเมียผมครับแม่
บ้า
พอแล้วครับ
มึงเอามาได้เอามา
พอแล้ว
หยุด หยุดนี่อีกะมดสิบอีกะมดขี่ มึงสมาฉี่ซีสลูกใช้ตน ฮะ มึงสิห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนสี่กันมึงห้ามได้ยุติ ลูกมักหมา มึงก็ต้องทำเมาหมาไว้ กูจะมึงให้นะ กันมึงแน่จริงนะ มึงป๋าผัวโซโซของมึงเลย
ป้ากูกะสิป้านี่ซ้ำผัวนี่ เป็นยังกูสิบ่กล้าป้า
เอ้า ตาแม่มันถูกจะประกอบนี่หน้าผากเขาเด้อ หัวมันนั่นนี่
เออทำโตให้มันดีกูสิบ่ได้บ่ป้า
เออ ตามหัวซะเตียก
อีห่า
มันจะปากู
อีหน่าหน่อยนมอีหน่าในนมหน่อย
อีหน่าหน่อยหมอยดก
<laughs> เอ้ยคันกูเชื่อคนต้องคนลกหมอยขึ้นก็แล้วกันแล้ววะ
จังแม่นเถียงกูบ่สู่คักเนาะข้าวน้ำที่สูกินไปคือบ่มีบุญคุณสำหรับสูคักแท้ จังไหนจังมาพาลูกกูเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนฮะ อ้าวมันหยังอีกละบัดเนี้ย กูบอกว่าให้เอาลูกกูไปสันตัวซุปหานี่
ตายเลยแม่เนาะ
มา
เนี่ย
วิษณุมึงคือบัก
บ่
เขา
แท้
แม่
บ่ออกจากกันหรอกค่ะคุณนาย
บักหานี่แม่ มึงบ่ออกมันบ่ได้
หยุด
อีกกระเทย
บ่
มึงออกจากลูกของกู ออกมาเนี่ย
ปล่อยแม่ผมครับแม่
บักมังกร
อะไรช่างอะไรช่
มึงเฝ้าเก็บเอาสิ่งเอาของของมึง ออกจากเฮือนของกูไป ถ้ากูเห็นออกมาเที่ยวนี้กูยังเห็นหนังหนามึง กูสิเอาตำรวจมาลากคอมึงเข้าคุก สูพังไปให้หมด
แปดที่โทษอีกกระมดเทีย
ไป เอาคนนี้ที่เข้าไปเดี๋ยวนี้
ละชอน
กูฝากมึงไว้ก่อน
มึงเปล่ามาเอาขึ้นกันแล้วกันอีปอบ
หยุด มึงจะฝ่าไป
มึงสิให้เฮ็ดหยังฮะ
มึงมาแย่งกูกับไอ้มนทิพย์
หยังมึงยิงมาอึดมาอยาก
ให้กูด่า
อีห่า
เสียมึงเอาจัก10
สูก่อน
คนนี่
กูบอกว่าได้อียิงฮะ
ยังระบาดกันนี่
อีน้ำหวานกูบอกสัวจังไหน
ยัง บอกยัง
กูบอกให้ดูแลลูกของกูดีๆแทนที่จะเป็นหูเป็นตาให้ลูกกู แต่นี่ สู้กับเป็นหูเป็นใจกับเขา ให้ลูกกูเมากับเธอจังสี่บอกฮะ สู พากันคาบลูกคาบต่อของคนตีออกบ้านเลยไปเลย แล้วกัน เอาค่าน้ำค่าไฟ ที่สูมานอนแล้วก็มากินอยู่บ้านของกู เอามาบรรสุบ้านสุสตังเลย ไปคาบลูกคาบต่อสุหนีไปเลย
บักเสียเวลาผล
ไม่หยัง
บักฮาบักยานหี
หยุด
เมียมันเหียนกันตาย
เฮียนตาตายไม่เท่า
เท่าแม่เมื่อกี้ มึงอย่ามาแหวกแหวกอยู่นี่นะ
กูเอิญเมียกูแม่
ปาติโทมึงอย่าให้กูเหลียอดนะบักวีระพล
ไม่หยัง
มึงเจอได้บ่สามสี่มือบังหันเนี่ยมึงอย่าให้กูได้บ่ให้พี่น้องฟังนะ
เป็นหยัง
มึงสี่กู มึงมาแม่มึงก็สร้างหลายแต่กระเทยนะ
กูเมาซื่อๆนี่แหละ
เนี่ย สี่กระเทยหรือว่ารับผิดชอบปักปอบทั้งสิ้นมึงไอ้
อลาช้อน มาอลาช้อน เอ๋บอกมึงมาจังไหน
เอีย
เป็นกระเทยไม่อย่างสี่ละ บา
สิมีเฮียนกับบ่ได้ อีพ่อกับบ่ยอมรับคอย
ไปอยู่น้ำใหญ่กระได
สิอยู่นี่ก็อยู่บ่ได้ สิไปบ้านเจ้า อรชรก็กินน้ำอายวิษณุแต่เอีย
มึงคิดว่ามึงเงินเปียงอลาช้อน กันยามไม่อยู่มึงบ่ต้องอยู่ จะมากูสร้างหักอีหายก็อีหากระบดที่ผีตีนั้น ปลา ไปอยู่ในเมียก็ได้เอ๋ไม่หลานเสริมสวย เอ๋มีง้อหนึ่งโตคุณ หัวแม่ม
ยังมีร้านเสริมสวยติจ้า
แม่นจะพี่
ไปยังก็ว่า
หยุด